โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่ชายสามคนที่น่าจะโสดนะครับแบบใส่สดอะไรเงี้ย พอจะมีตังค์ให้น้องสาวผมไหมครับเพราะน้องสาวผมเพิ่งเข้าเมืองมาอะไรเงี้ย
อ๋อตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามาเหมือนกันครับเพิ่งมาสร้างตัวเหมือนกันครับ
สวัสดีครับคุณลุง
ไม่อย่าเรียกว่าลุงเลยครับเรียกว่าพี่
ขอเป็นพี่ดีกว่าครับ
โอเคพอดีว่าวินเห็นอยู่คนอยู่เยอะดีอะวินว่าจะมาร้องเพลงเปิดหมวกให้ฟังพอจะฟังให้ได้ไหม
เฮ้ยนี่เอาอีกแล้วเนี่ยบอกว่าอยากกินเพนกวิน
อยากกินเพนกวินสักหน่อยนี่มันเพนกวินใส่ชุดปลาฉลาม
อยากกินเพนกวินฉลามเอาใครออกมา
แล้ว
วินแย่งลูกค้าเรา
ไม่ได้แย่งแป๊บนึงเดี๋ยววินแบ่งตังค์ไปฟังเพลงก่อน
ก็ได้นะ
ฟังเพลงไหมเดี๋ยวร้องให้ฟัง
ฟังครับ
ฟัง
โอเค
เสียตังค์หรือเปล่าถามก่อน
แบ่งกันนะ
วินมีเกมมาให้เล่นนะ เกิดว่าคุณลุงบอกว่าเปลี่ยนคุณจะเปลี่ยนเสียงให้โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคตอนร้องนะพร้อมยัง
พร้อม
1 2 3 4
ป้ายออกทำไมยังไม่ใช่ตำรวจอะ
คุณเรียนอยู่
ควาย
โอ้
โอเค
เจอเรือคู่แล้ว
เกียว
เปลี่ยน
เลยป่ะเนี่ย
ต้องพอคือความพ่ายแพ้
เปลี่ยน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 
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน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 
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ยทีละคน
เปลี่ยนคนร้องเปลี่ยนคนร้อง
ไม่ผมก็แบบเสียง
ให้เขาร้องผมอยาก
เวอร์ชันเต็มได้ไหมแม่
ตำรวจเป็นโจรนี่
อะไรมันแปลกตรงไหนใส่ชุดเนี้ย
แปลกที่หาย ผมไม่มีตำรวจใส่ไงมึงไง
ก็มันไม่ใช่ตำรวจจริงไง
มึงไม่ใช่ตำรวจ ดำแต่ตรงนี้
ไม่ยอมทนอยู่อย่างนี้
เพื่อ
เลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเรา จะเลิกเอาใจไปทิ้งให้เธอ ให้ปวดร้าว
เปลี่ยน
ก็ทำดีเท่าไหร่
โหเร็วมาก
เพียงความว่างเปล่า แต่หากทุ่มเท คนที่ไม่มีหัวใจ
เปลี่ยน
ต้องเป็นคนเข้มแข็ง
เปลี่ยน
จากนี้ไป เลิกเป็นคนนอนไว้ให้คนที่ทำร้ายกันแต่คิดจะลืมเท่าไร
หยอดเลยนะหยอดเลยนะพี่ๆหยอดเยอะๆเลยนะ
ไม่เข้าใจทำไม
พี่ๆไปฟังเพลงไหม วันนั้นมีเพลง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ตอนนั้นมีเพลงไปฟังเพลงได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่
ไม่รอ
ไม่ใช่หมวกวินนะวินไม่มีหมวกนะ
อ้าวหมวกใครนั่นน่ะ
ขอบคุณนะทุกคน
ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห
ฟังอีกเพลงไหมฟังอีกเพลงไหมถือว่าแถม
ได้
ต่อ
พร้อมนะ 1 2 3 4
อย่าให้ฉันรั้ง เธอไว้ เลย จากพรุ่งนี้ ยังอีกไกล ยังมีฟังที่เธอต้องไป ต้องคว้า
เปลี่ยน
ฉันเลย จากตรงนี้
เปลี่ยน
ไม่มีฉัน ฉันคงดีกว่า แต่วันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี
เปลี่ยน
ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละที่เธอเห็น ฝนมันเข้าตา
ฉันไม่ได้ร้องไห้ แค่มองกลับมาอยู่ ว่าฉัน ก็เสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน
ลืมให้เบียร์พี่ครับ
เท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดี กับทางของเธอ
หวัดดีแน่
ปรบมือ
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับร้องเพลงหาตังค์อยู่ เอ้าโอ้โหตัดอย่างไวโอเค
ครับ
คุณลุงเอาพี่ชายลืมไปเอาพี่ชายโอเคพี่ชายตังค์อันนี้รู้ว่าปอไม่ใช่ของควินนะเป็นของคนเนี้ยเป็นของคนเนี้ย
เอานี่นั่งเนียนเลยนะฮะ ยังอีกยังเงียบอีก โอ้โหดูทำ
อะไรนะไม่ได้ยินเพลงมันดังมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปต่อนะวิ่งบ๊ายบายเจอกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงดูดิ
ช่วยเล่นกระเป๋าอะไรช่วยเล่นกระเป๋าอะไร
เดี๋ยวไปฟังอีก
1 2 2 3เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ไอ้ชายมึงรีบมาดิ
วัยรุ่นเจอคนที่ตัง ไป รอก่อน รอวัยรุ่นก่อนได้ไหม
เปลี่ยน
โอ๊ยเปลี่ยนอะไรล่ะถ้าใส่ร้องถ้าร้องเพลงร้องได้เฉพาะตอนใส่หน้ากากแต่ถ้าถอดหน้ากากก็พูดเสียงพี่ชายของเพนกวินได้
แน่ๆถอดหน้ากากดิ
โอเค
ไหนดูหน้าหน่อย
แต่ต้องเอาตังค์มานะ โอ๊ยโอ้โหโอ้โหใจเย็นนะ
ถอดสิถอดจะดูหน้า
โอเคถามเอานะ
แต่พูดดิพูด
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อพี่ชื่อซอเซนครับเป็นพี่ชายของควินอ่ะเราล่ะ
หนูชื่อมิเกลนะ
อ๋อ โอเคครับ
มีแก๊งหรือเปล่า
ไม่มีครับพี่ไม่มีแก๊ง
แล้วพี่อยู่กับใคร
อ๋อ วันๆก็ไอ้กวินมันก็ร้องเพลงหาตังค์น่ะ
อายุเท่าไหร่อยู่คนเดียวเหรอ
พี่22ครับแต่ไอ้กวินอายุ6ขวบ
แล้ว มีแฟนยัง
อ๋อไม่มีครับไม่มี
โสดเหรอ
ใช่ครับ
มีพ่อมีแม่ไหม
<laughs> ไม่มีครับไม่มีเหมือนกัน
พ่อแม่ก็ไม่มีอยู่คนเดียวเหรอ
แต่มีม้าอยู่เขาชื่อว่า ROE น่ะอยู่ในนี้แหละ
อาโดดี
เอาอี
แวบเพนกวินกลับมาละ
เอาอีนี่คือโซล่าหรือใคร
ROE ไม่น่าใช่นะ
เอาไอ้ปิ้นออกไปดิ
ทำไมถึงเอาควินออกไปอ่ะ ก็ได้
เปล่า
ก็ได้
ไหนเต้นให้ดูหน่อย
พี่เต้นเหรอครับ
ใช่
พี่เต้นไม่ได้พี่เต้นไม่ได้พี่โตแล้วไอ้นี่แต่งตัวนี่ไอ้กวิน ครับพี่เต้นนะเนี่ย
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า แป๊บนึงนะ1223ครับ
คนละทุ่ง
โอเค
โอเคเบา
โอเคครับ
ขอเบอร์เข้าไปสิ
พี่โอเคนะแต่แป๊บนึงนะ
ขอเบอร์เข้าไปสิ
ฮะ
เพื่อแบบ เพื่อแบบ
เฮ้ย วัยรุ่นได้ตังค์แค่2,500วัยรุ่นร้องคอแทบแตกแต่ก็โอเค
ไม่ เกียว เกียวไม่ใช่หนูขอตั้งเผื่อแบบจะมาร้องในวันแบบ
ทำไมมีปัญหาไหมเราควิน
โอ้ กูร้อง
งานแก๊งอะไรอย่างงี้ไงเออ
ไม่มีฮะ
ไปเลยไปนอนได้แล้วควิน6
เผื่อแบบ
ขวบไปนอนได้แล้วไป
โอ้โห โอ้โหทำไมถึงว่าวัยรุ่นไปนอนอ่ะ
ไปเลยไปนอน
เย็นเย็น ไม่ได้อย่างใจ
ไปนอนไปเอาพี่ชายนายมา
เสียใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้
ไปดูดนมนอนเลยนะ
ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิด
เปลี่ยน
ไอ้มีสิ่งแค่นี้ก็ เอา แม้ว่าเธอจะชอบเขา
อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ
เกียวนี่ไงเกียวติดต่อเผื่อให้เขามาร้องแบบ
คิดเดี๋ยว ร้องให้ฟังตั้งแต่
ให้เขามาร้องแบบให้แก๊งเราฟังไงติดต่อขอเบอร์เขาไว้ก่อนแล้ว
เสียใจแล้วละ
เออว่ะ
เธอยังคง
ใช่ใช่
เผื่อไว
กินกิน
เดี๋ยวชอบอ่ะเดี๋ยวชอบ
้ ถ้าเธอยัง
ขอเบอร์ได้ไหมขอเบอร์ได้ไหมเผื่อ่แบบจะได้มาร้องให้แก๊งพวกพี่ฟังไงขอเบอร์ไว้
ไม่แน ใจ
โอ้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 ขอตกขอเบอร์เหรอได้โอเค
ได้ปะ
เอาเบอร์พี่ชายนะไม่เอาเบอร์ควิน
ครับ ทำไมถึงไม่เอาเบอร์วัยรุ่นอ่ะ
เออ
ไม่เอาอ่ะ
วัยรุ่นเซ็งมาไม่เคยเสียใจอะไรขนาดนี้ โอเคเอาเบอร์ใช่ไหม อ่ะ14687เอ้าแล้วนี่พี่ชายกับพี่เต๋าเป็นแฟนกันเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า อย่ามาโกหกกันซะให้ยาก
อันนี้น้องสาว
อ๋อเหรอน้องสาวอ่ะ
ใช่
อะไรเนี่ย มิเกล มิเกลมัว อ๋อกวินเด็กหนุ่มที่น่ารักที่สุดในวอซิตี้ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเหอะ เราจะไปเป็นแฟนกับมันได้ไงโอ้ไม่มีทางอ่ะเรายอมผูกคอตายดีกว่า
มิเกลเขียนยังไงอ่ะ M I G อะไร G U
E
E L
เฮ้ยโจรเกียวโจรมาเกียว
ไปไปกวินหนีกวินหนีโจรมา
โจร
หนีไป
ไม่
เกียวสู้
ไม่ได้อุ้มไม่ได้
เฮ้ยแต่เป็นสู้นะสู้ไหม
ไม่เอาไม่สู้ไม่สู้
มันมาปล้นน่ะ
ไม่เอา
เขามาปล้นใครอ่ะ
ไม่เอา
อุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มมันขึ้นรถไม่ได้
โจรไปแล้ว
โอเคโจรไปละโลงอก
แล้วพารถไหนมาเนาะ
อุ้ยหนักจัง ลืมไปว่าพี่ไม่ได้อุ้มนี่หว่า
วินมารถไหนอ่ะนี่เหรอ
วัยรุ่นขี่รถมา
โอ้ดูรถ
เอ้า
ไป
วัยรุ่นเพิ่งมาลองนะเมมก่อน
ปวดด็อกรถโดน ขับไปเลยอย่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวโจรมันมาอีกเข้าใจเปล่า
แต่วัยรุ่นร้องเพลงจนได้รถ120 โลแล้วนะ
โจรอะไรไม่ปิดหน้ากากวะเมื่อกี้
เออช่างโจรเถอะ
จะไปไหนกันน่ะ
เอาทำไมขึ้นรถไม่ได้
จะไปไหนอ่ะจะให้ควินตามไปเหรอ
จะมาไหมล่ะแรมม่วง แรมม่วงวินเคยเจอแก๊งเราปะ
แลนมั่ว
แรมม่วงไปแรมม่วงต่อ
แรงมั่วแรงมั่วโอเคแรงมั่ว
จบแคปไหม
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเกม
โอ้โหดูถูก